ญเออค่ะเช้าเลยนะคะ นี่ใบบุญใบบุญยังไม่สนใจอะไรเลยค่ะกินอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ จ้าเอ บุญบุญเออค่ะ นี่ออกกล้องออกกล้อง ค่ะ ค่ะค่ะ เออเดี๋ยวป้าเหอะเดี๋ยวป้าเหอะ นี่มองมองมีมองเอาอาหารหรือเปล่า เดี๋ยวนะ มันไม่มีอ้อยมีแต่หญ้า เออคนละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้อ่ะ มาแล้วให้แล้วนะคะ นี่ มีการขอด้วยนะคะ น้องใบบุญมีการขอด้วยนะคะ นี่ เด็กหญิงใบบุญนะ เดี๋ยวนะคอมเมนต์ออกขึ้นไหมเอ่ยเอ๊ะเครื่องนี้ทำไมคอมเมนต์ไม่ชอบขึ้นนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แอดขอเปิดในโทรศัพท์แอดแป๊บนึงนะคะ อ๋อขึ้นแล้วคอมเมนต์ขึ้นมาแล้ว โอเคนึกว่าคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคะ อย่างทุกทีที่ว่าคอมเมนต์จะค้างๆนิดนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแน่โอ้โห อากาศร้อนแบบนี้ลมมาแล้วลมพัดบกผิวสบายเย็นดีนะคะ อากาศดีค่ะ ตอนนี้ลมมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังร้อนอยู่นะคะ ที่ลำปาง ไปไหน อ๋อ น้องเคนบอกว่าอันนี้เครื่องป้องกันการเดินเร็วของน้องนะคะ เดินเร็ว เบรกมือค่ะนี่เบรกมือ เรียบร้อยแล้วออกก่อนเพราะว่าเมื่อเช้านี้ไม่มีเพื่อนโอ้เกาเกามีคัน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  คันคันหน้าบัง คันคันโอ้โหคันคันค่ะคันโอ้โหคันเกาเกาคัน <laughs> ทำไมอะ เออสูงแล้วนะ มีการคันมีการคันนะคะ นี่ ให้เร็ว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  ไปไหนเอาปั๊บไปไหนฮัมม่อ มาลงเอาเฮ้ยย่าฮะเอาอาหารเฮ้ยเอาฆ่ากันฆ่ากัน ป๊อก่อนเถอะม่อ <laughs> เอาละเคสหัวเฮ้อแล้วบุญ หัวเฮ้อโคตร อ๋องอนค่ะมีงอนค่ะไม่ให้นะคะ นี่พ่อบอกว่ายังไม่ให้อะย่ายังไม่หมด อันเก่ายังไม่หมด อันเก่ายังไม่หมดมีการดึงแขนแอดไปเอาให้ย่าให้นะคะ นี่ย่าอยู่บริเวณนี้ค่ะเมื่อกี้ นี่ไม่ดึงลงน้ำนะคะ วันนี้ดึงไปเอาย่า นี่ ดึงไปเอาหญ้านะคะไม่ได้ดึงลงน้ำโดนแล้ว ดูน้องกินดูน้องกิน <laughs> โหด ว่าให้ไม่ได้นะคะนี่เอาค่ะ <laughs> พี่กรณ์แอบขอพี่กรณ์แอบขอ งอนแล้วค่ะงอน มีเด็กงอนแล้วหนึ่งนะคะนี่ ไม่สนไม่สน ไม่สนดูไม่สนไม่สนพ่อแล้วค่ะตอนนี้ ไม่สนนั่นให้ไปแล้วให้ไปแล้วไปเอาหญ้าเห็นไหม เออขี้งอนเนี่ย
เอาเลย นัก ขอดู ยังเนี่ยพึ่งอ่ะ
เอาอย่างใครว่าใครว่าอย่าเพิ่งใครว่าอย่าเพิ่ง ไปแล้วบสนพี่หน้าหนีแล้วเบาแล้ว ใบบุญเมินแล้วค่ะเมินพ่อนะคะ ไม่เอาอะไรสักอย่างแล้วตอนนี้ค่ะใบบุญ
ขัดใจอ่ะขัดใจมัน
โดนขัดใจ
นี่ทำเป็นนะทำเป็นนะ
งอนงอนมีงอนมีงอน ไม่สนค่ะบุญไม่สน
เช็ด ด่าเช็ด ไปเลยเล่นได้แล้วไปแล้ว
เออ
เลยอยู่ตัวเดียวเลย
เออเออเอาละ
เลยหายากกินคนเดียวเลย
<laughs> นี่ไงการหาหญ้าของใบบุญ <laughs> นี่คือการหาหญ้าของใบบุญนะคะนี่ งอนแล้วค่ะนี่อ๋อตอนนี้นะคะคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคะแต่เดี๋ยวแอดดูในโทรศัพท์แอดอีกทีนึงนะคะนี่
คอมเมนต์ดีนะ
บ่ขึ้น ได้ละ แอดดูได้สอง ถึงที่ของคุณยาลีนะคะสวัสดีค่ะตรังอากาศดีนะคะถึงแค่ตรงนี้นะคะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นจริงๆนะคะตอนนี้ นี่สวัสดีค่ะ นี่ อันนี้ได้แล้วค่ะได้คอมเมนต์แล้วนะคะตอนนี้แอดกำลังอ่านในโทรศัพท์แอดอยู่เหมือนกันนะคะ งอนค่ะเมื่อกี้พ่อไม่ให้กินหญ้านะคะ มีการมาขอที่แอดก็ยังไม่ให้นะคะ พ่อบอกว่ากิน ข้างล่างที่เหลือให้หมดก่อนนะคะ
ทิ้งกว้าง พักชาวนาก็เกี่ยวมาเฮือนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ดูมีการขอมีการขอ วันนี้ใบบุญไม่จับแอดทิ้งนะคะใบบุญจับแอดไปหาย่านะคะให้เอาย่าให้นะคะไม่มีการจับโยนนะคะจับไปหาย่านะคะ
พอแล้วน้องกินเลย ผมนะ
เดี๋ยวไล่สดกันเดี๋ยว
ไปจับกินมดอ้าวมาแอลเฮ้ยเราเฮ้ย <laughs> เฮ้กัน
มาแล้ว
เฮ้กันแล้ว เฮ้กันแล้ว
เอานี่มาอย่างนี้นี่
วันนี้คุณปู่ใบบุญมาเที่ยวหานะครับ
นี
วัน่นี้ปู่ใบบุญมาเที่ยวหานะครับวันนี้
คุณ แน่โอเคบอกว่าปู่ใบบุญมาเที่ยวหานะคะมีใครคิดถึงพ่อวางบ้างเอ่ยดีนี่อยู่นี่ค่ะ
สอง
เป็นแก่อยู่ปางหลาแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> มาแล้วมาแล้ววันนี้มาเที่ยวนะคะ
ไอ้บุญนะจำได้กัน บุญเร็วบุญ
วันนี้มาเที่ยวนะคะไหนๆดูใบบุญจำได้ไหมเอ่ย
จักก่อน กล้ากันกันสวัสดีข้าวสวยๆกันกล้ากันเร็ว เอาสักอย่างเฮ้ยกล้ากันเร็วเฮ้ย เดี๋ยวผมย่างกินนะ
จ่องนวลหันอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะอ๋อเลดี้พร้อมมาจำได้ค่ะที่ไปถ่ายชุดครุยนะคะจำได้แน่ใบบุญบอกว่าเข้ามาอย่างนี่ค่ะค่ะค่ะ นี่ตอนนี้ ใช่แล้วนั่นดึงให้ไปเอาหญ้าแต่พ่อก็ไม่ยอมนะคะพ่อไม่ยอมนะคะนี่ เขาบอกว่าแกว่าคิดถึงโจโจ้ไหมวะ <laughs> หัวเราะไปนู่นแล้วค่ะเดินไปนู่นแล้วค่ะหัวเราะไปนู่นแล้วค่ะ
ที่ถามว่าแอวหาโจก็ ไปเดี๋ยวน้ำตาจะไหล
โอ้ย มีการแบบว่าคิดถึงโจโจ้แต่ว่าก็ต้องไป ทำงานในตำแหน่งที่สูงกว่านะคะเพราะว่า
เนี่ยแกถามแกว่าจะไปหาโจโจ้ไหมแต่แกบอกว่า
ถ้าอยู่ในนี้ นายเคนบอกว่า
ไม่อยากไปไปแล้วน้ำตามันจะไหลคิดถึง
<laughs> คิดถึงโจโจ้นะคะนี่พ่อบางบอกว่าคิดถึงโจโจ้นะคะแหม
ลูกชาย เห็นแล้วน้ำตามันจะไหล
คือพ่อหว่างต้องไปเป็นพ่อแก่นะคะ เปลี่ยนจากตำแหน่งเป็นควานช้างไปเป็นแก่ช้างอยู่ที่ปางหละนะคะเพราะว่าแก่ช้างที่ปางหละนี่เขาเกษียณไปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ไปรับตำแหน่งใหม่ที่สูงกว่าเดิมนะคะนี่
นี่นี่เป็นแกกันนี่ฮะแกบุญ
อันนี้ไปแก่แดด
แกบุญ
เหลือบไม่เห็นทางด้านนี้นะคะ
แกบุญ
นั่นมีการบอกพ่อละเอาละบุญทำอะไรเอ่ยบุญทำอะไรเอ่ย บุญทำอะไรเอ่ย บุญทำอะไรเอ่ยบุญทำอะไรเอ่ย <laughs> บุญทำอะไรเอ่ย
หมาเว้ย ตัวหางนี่ดู สองหางกันนะ
ได้ยินอยู่นะเอาน้องเคนว่าป้าตุ้ยทำไม
รักเด็กอะ
ป้าบอกว่าป้าตุ้ยไม่รักเด็ก ฮะ ห้างไม้ไหน อ๋อ โอ้โหรังมดแดงเยอะแยะเลยนะคะ บริเวณนี้ ใบบุญเลี้ยงไว้นะคะ ใบบุญเลี้ยงไว้นะคะรังมดแดง
ก้อยไข่มดแดงไม่ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดงจ้า นะแอดเปิดโทรศัพท์แอดให้มันชัดๆหน่อยนึงก่อน
มาไป stop
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ให้พ่อไปเอาอาหารให้นะคะ แต่พ่อก็ยังไม่ไปให้นะคะ เพราะว่าพ่อบอกว่ากินให้หมดก่อน
สงสารคนไปจับให้ มีชีวิตเป็นฟ้องไม่ได้เด็ก
ใบบุญตุ้ยขึ้นหรือเปล่า
ทั้งสูงทั้งอ้วน
ทั้งสูงทั้งอ้วนขึ้นนะคะพ่อเคนบอกว่าน้องเคนบอกว่าทั้งสูงทั้งอ้วนขึ้นใบบุญจองไข่มดแดงมาให้พ่อเคนแล้วนี่เฝ้าไว้แล้วค่ะตั้งหลายต้นสองต้นนี้เยอะเหมือนกันนะคะไข่มดแดงนะคะนี่
จองไว้แล้วนะ
จองไว้ให้แล้ว
สั่งน้ำหนักไว้แล้ว3 โล รอสัก 10 โลก็ชี้ลงมา
<laughs> รอถึง10 โล
ก็ได้แล้ว ฮะ อีกเนี่ยพุ่นเขาดู โต๊ะกัน กี่ดังจองหมด
น้ำลายเต็มๆเลยค่ะตอนนี้ คุณบีบี้บอกว่ารอ10 โลอดกินพอดีไข่มดแดงเป็นตัวแล้วเคน <laughs> ไข่มดแดงเป็นตัวแล้วดิ สวัสดีค่ะแอดกี้วันนี้แอดแบมแบมมาด้วยไหมคะวันนี้อ๋อแอดแบมแบมยังไม่ตื่นค่ะวันนี้ <laughs>
งั้น
เขาบอกว่าไม่ได้ไปโรงเรียนตื่นสายได้ก็เลยไม่ปลุกนะคะปล่อยเลย
นี่จะกันแล้วนะ
แจ็คกะแลนเคนเรียกแจ็คกะแลนนะคะ ตั้งชื่อให้แบมแบมเรียบร้อยแล้วนะคะแจ็คกะแลน อันนี้
มันเดินนะมันเดินตรงนี้มันเดิน
<laughs> ดูแอด
มันเดินนะ
ดูเคนมูลี่ลูกสาวแอดแล้วนะคะตอนนี้ <laughs>
เออ
มูลี่แบมแบมแล้ว
ไงมานี่ กลายเป็นเด็กชายแบบนี้
บอกว่า เดี๋ยวจะเป็นเด็กชายแบมแบมแล้วนะคะ อ้าวคอมเมนต์ไม่ขึ้นอีกละทำไมเอ่ยของแอดก็ไม่ขึ้น เดี๋ยวนะ
เธอกลายเป็นสาวเท่าสาวน้อยลำปาง
นี่สวัสดีค่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วคอมเมนต์ขึ้นแล้วอะไรเอ่ยกับโทรศัพท์ตัวนี้ ได้ฉายาใหม่แล้วนะคะจักแหล่นตัวนี้ แต่แค่ทำเหมือนแบมแบมนะอีวาพี่ดาว
เดินเนี่ยเดินไป
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทำมันนั้นโชว์ละโชว์อีกละเดิน
เดี๋ยวมัน
มีการแบบ
พอมันยิงเป็นเดินมันยิงเป็นเดินอีกอะมันยิงอันนี้มัน เดินอย่างแมวก็แล้วอ่ะ
โดนมูลี่แล้วหนึ่งนะคะนี่ดีดี
ตา พอก่อนหัว
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาหาสมศรีบ้างเลยเคมาหาสมศรีบ้างแล้วนะคะใบบุญยูฮันเดอร์
มัน
โอ้โหที่ลูกตัวเองไม่ให้นะคะอันนี้ให้สมศรีนะคะย่า
ดูตัวอื่นไม่ได้
ที่ลูกตัวเองไม่ให้นะคะ
ไปขอมพาเดี๋ยว
จุบก่อนจุบเลยจุบเลย
จุบ
จุบเลย
จุบยังจุบ
จุบ เออ
ลูกเขาเลี้ยง อันนั้น งอนไปนะ งอนไปนะ
แม่จักรแลนไปหาวานาลีหน่อยค่ะมาแล้วแม่จักรแลน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไปนะคะเดี๋ยวไปนะคะอยู่บริเวณเดียวกันนี่แหละค่ะ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะคะ
หันเลย หันเสือ
ฮะ
หันหันโต
นี่
ไอติมครับไอติม
นี่มาแล้วนี่สมศรีนะคะพ่อตั้มไม่อยู่พ่อตั้มน่าจะไปทำธุระอยู่นะคะนี่น้องสมศรีนะคะ เดี๋ยวนะขอเปิดคอมเมนต์เป็นทีเป็นทีก่อน โอ้โหฝนตกกรุงเทพฝนตกโอ้โหกรุงเทพฝนตก ที่นี่ไม่ตกเลยค่ะกรุงเทพฝนตกนะคะนี่ โอ้โหอยากให้ฝนตกจังเลยอากาศร้อนค่ะ อากาศร้อนมากอยากให้ฝนตกเหมือนกันนะคะตอนนี้